สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวแจ็ค Type C นะครับผม แต่แจ็คชุดนี้จะเป็น 2 ขีดไป 2 ขีดนะครับสำหรับใช้กับไมค์ wireless นะครับ เป็นตัวของ Psycho นะครับพี่ๆที่เจอปัญหาแบบนี้ นะครับลองรับชมดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะใช้กับโทรศัพท์ Samsung S21 FE นะครับ แล้วเชื่อมต่อ เสียงจากไมค์ เข้า แน่นอน นะครับ ก็รับชมตามคลิปไปเลยนะครับว่า ใช้แจ็คยังไงนะครับก็จะเสียบช่องเอานะครับเสียบช่องเอาเข้าไป นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเสียบต่อกับตัวแจ็ค Type C นะครับก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของพี่ๆแต่ละท่านนะครับ
รีวิวตัว แจ็ค Type C นะครับเพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านน่าจะเจอปัญหานะครับว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวของ saramonic นะครับที่ผมได้ซื้อมา ในแอปนะครับแล้วก็ได้มาทำการรีวิวนะครับผมว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่อยากให้พี่ๆ ที่ตัดสินใจซื้อนะครับ ได้เสียเงินหลายรอบนะครับเหมือนผมนะ ก็เลยคลิปนี้อยากจะมารีวิวให้กับ พี่ๆที่จะสั่งซื้อนะครับโดยโทรศัพท์รุ่นนี้ผมได้ใช้ตัวS21 นะครับ Samsung S21 FE นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดที่ใช้ตัวนี้เหมือนกันแล้วก็ไมค์ตัว ไซโก้เนาะถ้า ไซโก้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวแจ็ค Type C นะครับในการเชื่อมต่อพอร์ตเพื่อที่จะลิงก์กับ ตัวไมค์ wireless นะครับตัวนี้ใช้ได้ผลแน่นอนนะครับเพราะว่าผม ทดลองแล้วก็ทดสอบไปถ่าย ทำ YouTube มาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ confirm นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ